อ้าวพรุ่งนี้หวยออกนะครับ019นะครับ ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้นะวะ019
อันนี้091
กับ091อ้าว
โอ้โห
ตรงๆพ่อแจกอีกแล้ว30 ล้าน
<laughs> มาอีกแล้วเหรอครับงวดนี้
แจกอีกแล้วมาเรียกเอาใส่ดวงก่อนเรียกมา
อาจารย์บาสนะฮะ
ยายเอาไปแล้วแม่เอาไปแล้ว
โอ้
มาเรียกเลยเรียกเลย
เบส
ไม่เอาหนูไม่
เบส
คนละใบ
พี่เลือกเลย
พ่อแจก 30 ล้านเลย
หนูไม่เอา
คนละชุด
ไม่มาเบสมาหยิบไง
หยิบเลยหยิบเลย
หนูไม่มีเลขในใจเลย
หยิบ
พ่อเสือมึงแล้ว ถูกก็ถูกด้วยกันเลยวะ
โอ้โห
ทำไมมีแต่19ให้เลือกอ่ะ
ฮะ
เลขพ่อไงพ่อเป็นคนเอามาไง
เรียกพ่อ
ทำ อันนี้คือทีเด็ดเลยใช่ไหมครับงวดนี้เลย
ทีเด็ดเลย อาจารย์บาสเฉียดทุกงวด
อย่างง่ายๆอ่ะ
อันนี้อันหนึ่งแล้วฝั่งนี้อีกอันหนึ่ง
เบสเอานี้อันนี้ของเบส 27
นี่ของเบสนะครับ 0 โอ้เลขสวยเลขสวย
2019 โอ้โห 27วันเกิด
ฝั่งนี้อีกฝั่งนี้อีก91เนี่ย ฝั่งนี้91เบส
เบสอันไหน
ไม่เอาพี่เลือก
สอง
เรียกดวงใครดวงมัน
เนี่ยผมเอา27อีกเหมือนกัน
นี่ป๊าบนี่ของเบสนะครับ เบส091019 นะ
เฮ้ย 272019นี่ 273091
นี่ของเบส ตรงเรียกเลย
อันไหนครับอันไหนครับ
เอาชุดไหน
เอาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
30 ล้านเอาไปเลย
30 ล้าน
แจกจริงไม่ได้โม้
โอ้โห ถ้าถูกนี่ ปิดหมู่บ้านเลย
ปิดหมู่บ้านเลย
โอ้โห
เอาเร็ว จะหมดเวลาแล้ว
เอาครับ ไปครับนี่
ไหน นี่เอาตรง
736 019
736019ฝั่งนี้อีก
เบสของเบส
ไม่พี่เลือก
ไม่เบส
ฝั่งนี้อีก
ไม่เอา
991 อีกใบเดียวจิบสุ่มมาเลยสุ่มมาเลย
หยิบไปเถอะทุกคนไม่ได้ถูก
ทำไมอ่ะ
นี่โอ้เอาคืนเอาคืน นี่ โอ้สาธุสา
เฮงเฮงรวยรวยไม่ได้โม้เห็นไหม
ธุ
ไม่